เวลา สองทุ่มยี่สิบแปดนาทีมีคนพบศพผู้หญิงอยู่ภายในรถยนต์ Honda เอช อาร์ วี สีขาว ร่างของเธออยู่ในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอนบนเบาะคนขับ บริเวณท้ายทอยถูกยิงด้วยอาวุธปืนหนึ่งนัด ทะลุขมับข้างขวา และบริเวณลำตัวมีแผลคล้ายถูกมีดแทง ผู้แจ้งเหตุให้การว่าไม่รู้จักกับผู้ตาย แต่เจ้าของรถคือนายมีนาพัฒน์ เขาขับรถมาจอดไว้และเข้าไปอยู่ในบ้านไม่ออกมาอีกเลยตำรวจตรวจสอบพบว่าผู้ตายคือวุ้นสาววัย สามสิบหก ปี เป็นภรรยาอีกคนของนายมีนาพัฒน์และหลักฐานที่ตำรวจเจอชี้ชัดว่าฆาตกรคือนายมีนาพัฒน์บ้านนายมีนาพัฒน์อยู่ไม่ไกลจากจุดจอดรถซุกศพเมียตำรวจบุกเข้าไปในบ้านพบนายมีนาพัฒน์อยู่ในห้องนอนชั้นสามนอนคุมโปงอยู่บนเตียง
เบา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 เคลียร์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  เคลียร์ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ปืนไหนน้องปืนไหนปืนไหน
ที่วางอยู่นี่ ปืนนี่นี่เหยียบอยู่เหยียบอยู่ระวังเหยียบอยู่
เฮ้ยปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่เฮ้ยขึ้นลำไว้
ขึ้นลำ
ปืนขึ้นลำ ปืนขึ้นลำอย่าแตะนะจะจับจะจับจะจับ
เดี๋ยวที่เกิดเหตุการ